แม่ถ่ายรูปก่อน แยกกันมา ข้ามมันอย่าไปเลยแพ้เร็วเร็วรถยังไม่มา หนึ่งสองสาม
ต้องถ่ายคลิปอยู่
จ้ะ เดินมาเดินมา เดินมา
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะอยู่กับช่อง Bokeh TV นะคะ
พูดดังๆนิดนึงก็ได้ไม่เป็นไรเรายังไม่ได้เข้าข้างในครับผม
วันนี้อยู่กับช่อง Bokeh TV นะคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะลูก
วัดถ้ำกลองเพลค่ะ
ค่ะอำเภอเมือง
อยู่อยู่จัง อยู่จังหวัดหนองบัวลำภู
เหรอคะลูกอันนี้ก็พิพิธภัณฑ์หลวงปู่ขาวเนาะ อานาละโยนะลูกเนาะเพิ่นสร้างไว้ตอน
ยี่สิบสาม กันยาสองห้าห้าห้า
วันที่สามกันยาย นห้าห้านะครับ
เฮ้ยก่อนแกจะเกิดเลย
อ่าโอเคเดี๋ยวเราค่อยกลับมาตรงนี้ใหม่นะลูกเนาะระวังรถนะลูกนะ
กิน
นี่ค่ะลูกพระสังฆจายลูก เดี๋ยวค่อยไป ดูประวัติอีกทีหนึ่งเนาะของพระสังฆจายว่าเป็นยังไงนะลูกเนาะแต่ก็คือพระพุทธเจ้าหนึ่งรูปนะลูกนะเพื่อนแปลงร่างไม่ให้คนเห็นภายในเพื่อนอ่ะเชิญครับ โอ้ องค์สวยมากลูกอยู่ในถ้ำนะลูกนี่คือหินนะลูก โบเก้
นี่ค่ะค่ะค่ะ
ให้จุดเลยครับผม
มีหลวงปู่ทวดด้วยหลวงปู่ทวดองค์ดำ
โอ้โบเก้ได้บุญเยอะเลยครับผมพ่อก็ไม่เคยมาแม่ก็ไม่เคยมา วัดนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้เดินทางมานะครับ มาไหว้แล้วก็มาทำบุญที่นี่นะครับ นี่ครับ โอ้ลมลื่นมาก โบเก้ดูครับ คือเป็นถ้ำนะลูกนะนี่เป็นหินของแท้เลยแล้วก็
ไม่จะช่วยกว่า
เพื่อนเพื่อนก็ ทำให้ข้างบนนี่ครับลูกมีที่กั้น ไม่ให้โดนฝนนะลูกนึกออกไหมถ้าเป็นสมัยโบราณนะลูกนะอันนี้มีแต่ถ้ำอย่างเดียวนะไม่มีหลังคานะลูก หนูดูเอาลูก สุดยอดมาก
แล้วพ่อเนาะน่าจะเป็นพื้นที่บริเวณตรงนี้ก็เสร็จใช่ไหม
ฮะ ที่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 ใช่ที่ที่เพื่อน
ห้ามญาติโยมขึ้นบนอาสนะสงฆ์แสดงว่าขึ้นข้างบนไม่ได้
ปฏิบัติธรรมนี่แหละ อ่าฮะใช่ใช่ นี่ไงกลองเพลนี่ครับนี่คือกลองเพลนะครับที่มาที่ไปของวัดถ้ำกลองเพลครับเพลก็คือกลองเพลอยู่นั้นนะครับ เอาไว้
มีชื่อเรียกว่าที่แตกต่างกันเช่นกลองดี
ใช่ครับ นี่ครับผม ก็คือตีตอนตีสี่หนึ่งครั้ง แล้วก็ก่อนเที่ยงไอ้ก่อนสิบเอ็ดนาฬิกาหนึ่งครั้งแล้วก็ห้าโมงเย็นอีกหนึ่งครั้งนะลูกนะอันนี้คือเวลาตีบอกสัญญาณ เสียงดังมากก็ตึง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 เขาเคยตีครับลูกครับนี่ครับมีจังหวะนะนี่ครับของเพล อ่ะเดินดูสิ เรายังไม่เห็นรูปของหลวงปู่ขาวนะแค่ อันนี้หลวงปู่บุญเพ็งนะครับเขมา ธิระโตนะครับองค์ใหญ่มาก เพื่อนกำลังน่าจะฉันภัตตาหารอยู่ ฉันภัตตาหารเพลแม่
กับกับหลวงปู่ขาวแล้ว
กราบตัวนี้เลยก็ได้ลูก เอาโอเคครับอ่ะ
แม่จ๋านี่คือหลวงปู่ขาวครับ
โอเคครับนางลงเนี่ยทำบุญด้วยนะแม่นะ
จ้าจ้าแม่
อ่าหลวงปู่ขาวนี่ครับผม อ่านี่ครับยิ่งใหญ่มากเดี๋ยวเราจะไปดูเจดีย์นะไม่รู้เจดีย์อยู่ตรงไหนนะครับเราก็ไม่เคยมา หลวงปู่เสาครับผม นี่ครับหลวงปู่ขาวภาพวาดครับ ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสิบหกครับภาพวาดภาพนี้ นานมาก นะ นานมาก เจ๊เข้ามาถ้ำเร็ว เข้ามาถ้ำเนี่ยคือมันเรามาถึงวัดถ้ำกลองเพลแล้วนี่คือถ้ำจริงๆลูก ไปดูสิลูกเข้าไปสิลูก เป็นไงความรู้สึกถ้าสมัยก่อนไม่มีไฟฟ้าเลยลูก
เป็นอย่างนี้เหรอคะ
เป็นแบบนี้เลยลูก นี่เสียงกล้องมากเลยใช่ไหม นี่คือถ้ำแต่กลางคืนนี้จะมีไฟลูกใช่ไหมนี่
อ๋อ
ก็จะมีไฟยุคใหม่จะเป็นไฟ แอล อี ดี แล้ว ขึ้นไปเลยลูกขึ้นไปเลย จับจับเอาเอาสแตนเลสแม่ โอ้มืดอึมครึมเลยครับผม อ๋อมันจะมีน้ำหยดออกมาจากถ้ำตัวนี้ มันก็เลยชื้นแฉะลูก กลิ่นอับกลิ่นอะไรมีทุกอย่างหมดเลยลูกคือถ้าถ้ำก็จะประมาณนี้ ครับ เอามาแล้วมา อุ้ยแม่สวยสวยองค์สวยมาก องค์สวยมาก นี่ครับพระเต็มเลย
หลวงพ่อ พระกุณาคม
ทำไมเสียงกล้องจัง
ฮะ
ทำไมเสียงกล้องจัง
อะไรลูก
ทำไมเสียงกล้องจัง
อ๋อเสียงกล้องเพราะมันเป็นถ้ำไงลูก อ๋อสุดแค่นี้แม่
อ๋อพระกัสสปะพุทธเจ้า
เชิญครับ
ค่ะ
นี่จุดที่สองนะที่เราแวบมา
อ่านออกไหมลูก
นะครับ
อาหารบริหารถืออะไรที่ระโต
ถ้าเป็นคุณพ่อคุณพ่อก็จะถอดรองเท้าอยู่ห่างๆคนอื่นครับผมประมาณนี้ครับ
ขอไปหาคุณพ่อก่อน
อ่าไม่เราไม่ถอดตรงกลางเสมอครับผม อ่าหายโรคร้อนเท้าไหม
ไม่ต้องอยู่ตรงกลางไม่ยอม
โอ้ยดูเพื่อนๆครับผมขนาดนอนก็อยากอยู่ตรงกลางนะเพื่อนๆครับ <laughs>
ร้อนอยู่
อดทน
ไม่ร้อนไม่ร้อนไม่ร้อน
ไม่ร้อนด้วย พี่ไม่จ๋า
ไปลงมา ขากลับลงมาก่อนค่อยถ่ายรูปจากคุณแม่จ๋า ขึ้นไปก่อน ของหลวงปู่ขาวมีอะไรบ้างนะลูกเนาะ
ใช่ค่ะ
ขอยากเข้าไปครับโอ้ อันนี้เป็นหินหยกเลยเนี่ย ตัวนี้เป็นหินหยกเลยคุณแม่ ครับ สาธุสาธุ สาธุก่อนลูกสาธุครับอ่ะ เข้าไปตรงๆเลยลูก
แบงค์ใหม่ด้วย
อือหือ ครับผม สาธุนะลูกนะ โอ้โห
รวมทั้งหมด
อ่ะพ่อจะพาพ่อจะพาไปดูอะไรบางอย่างมาดูมา
หนึ่งร้อยหกสิบเหรียญ
มา หนูหนูรู้ไหมนี่คืออะไร
ไม่รู้
นี่คืออะไรรู้ไหม
ไม่รู้
แปรงสีฟันลูก ใช่ค่ะ อ่าจริงๆลูก นี่ครับกระโถนแล้วก็มีหมวกมีอะไรของ แล้วก็ตาตั้งเนื้อเนี่ยตาตั้งเจ้าคณะ แล้วก็มีกฎ อ่า นะครับ มีผ้าเช็ดปากมีกระโถน มีกระติกน้ำไม้เจียเรียกไม้เจียทำความสะอาดฟันนะตัวนี้ ครับแล้วเราก็มาถึงจุดสุดท้ายของวันนี้นะครับนั่นก็คือพิพิธภัณฑ์อัฐบริขารหลวงปู่ขาวนะครับผม
ยายเหมือนมากเลย
อ่า
แต่มันไม่เหมือน
ไปโอเคครับคุณแม่ครับเชิญครับ
มันไม่เหมือนที่เราไปเลย
เอาโอเคเข้ามาหาพ่อก็ได้มาตรงนี้มา
อืมก็จะ ไม่ได้
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วแล้วแม่แม่ดู แม่ดู เอา ไปไปเลยค่ะ ร่มรื่นอยู่นะร่มรื่นอยู่อากาศดีมาก แต่ตอนนี้คุณพ่อแสบตามากคุณพ่อไม่เอาแว่นตาดำลงมาด้วย <laughs> พ่อสีขาวลง ตอนนี้ก็คุณพ่อไม่บรรยายแล้วคุณพ่อเหนื่อยมากครับ <laughs> ไปไหว้พระกัน โอ้เย็นมาก นี่ครับ อันนี้คือเกิดสองสี่สามหนึ่งนะลูกนะ แล้วก็ เพิ่นมรมรณภาพลูก นี่ครับ อันนี้คือมรณภาพนะ นี่ครับสองห้าสองหกนะตรง คุณพ่อเกิดได้เจ็ดเจ็ดปี
อายุเจ็ดขวบ
จากคุณพ่ออยู่ปหนึ่งค่ะ หลวงปู่ก็มรณภาพแล้วค่ะ ใช่อายุเก้าสิบห้าปีลูก
ติ๊กต็อกเอาวิดีโอไปได้ไหมอันนึงทับกันได้ไหมลูก
โบเก้ไม่โกหกพ่อ
เอ้าทำไมตรงนี้เปียก อันนี้เรื่องจริง
ก็เปียกไงสีเขียวไง
เรื่องจริง ตรงนั้นไม่เปียก
โอเคครับ
เก้คะ
นี่ก็เป็นสถานที่แห่งหนึ่งที่ อ่าประชาชนเนาะ
แต่เก้ไปก็ได้นะ
พุทธศาสนิกชนมาเยอะมากเนาะลูกเนาะโอเคครับอ่ะปิดคลิปให้พ่อหน่อยเดี๋ยวเราจะเดินเดินทางไปถึงแล้วครับผม
ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Bokeh ทีวีด้วยค่ะตอนนี้โบเก้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
สาธุครั
สวัสดีค่ะ
บอ่าโอเคครับเดี๋ยวเราเดินทางไปที่ใหม่นะครับสวัสดีครับ